รุ่งรุ่งเรืองสืบต่อไปในประเทศนั้นๆเนอะ อ่ะทีนี้ด้านการจัดระเบียบสังคมนะคะ ความสำคัญ อันแรกเลยสถาบันครอบครัว มันก็จะมีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา ศีลห้านึกออกไหมศีลห้าความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยามันเกี่ยวข้องกับศีลข้อไหน สำคัญสุด ศีลห้ามีห้าข้อ ข้อแรกคือ ห้าม ห้ามอะไร ห้ามฆ่าสัตว์ อ่า ห้ามฆ่าสัตว์ เออข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามคือ ห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น ห้ามมีชู้ใช่ไหม ข้อสี่ห้ามโกหก ข้อสุดท้ายก็คือ ไม่เสพสิ่งเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา ศีลที่สำคัญที่สุดคือศีลข้อ สามเนอะ ทีนี้ ทีนี้
เนาะ ต่อไปครับ the plant plant คือการปลูก นอกจากการปลูกคำนามของคำว่า plant คือต้นไม้นั่นเองพืช ต้นไม้อยู่บนไหน the shelf คำว่าบนแน่นอนคือคำว่า on เนาะอ่ะใครถูกเช็คถูกเลยนะครับ ข้อต่อไป the door the door ประตูง่ายๆ and the coat rack coat ก็คือเสื้อโค้ท rack ก็คือเป็นชั้นๆ เป็นที่วาง เพราะฉะนั้น coat rack รวมกันกลายเป็น ที่ห้อย
เราก็จะมีใจความรองด้วย ใจความรองคืออะไร ใจความรองก็คือพลความนะคะ หรือว่าใจความที่มีความสำคัญเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไปขยายใจความหลักของเรานะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะอาจจะทำให้เราสับสนเนาะ อาจจะทำให้เรางงนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ ใจความสำคัญกับใจความรองเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ใจความสำคัญคือสิ่งสำคัญที่เขาต้องการจะนำเสนอจริงๆนะคะ ส่วนใจความรองเนี่ยก็คือส่วนที่เอามาขยายใจความหลักให้มันชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะหลักในการอ่านเพื่อจับใจความมีอะไรบ้าง
Bye everybody.
สวัสดีค่ะครูเจ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างการเรียนการสอนอ่าครูเจใช้โปรแกรมอะไรในการ จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนคะ
อ๋อ วิชาภาษาอังกฤษก็จะสอนผ่านโปรแกรม Google Meet ครับก็จะเห็นหน้านักเรียนทุกคน ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง feedback ของนักเรียนขณะที่เรียนหรือว่าการสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนขณะที่ทำการเรียนการสอนเป็นไงบ้างคะ
อ่าอย่างในปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการสั่งงานให้ไปอย่างเดียวแล้วก็ให้ไปดูคลิปวิดีโอแบบเนี้ยครับแต่นักเรียนก็มักจะบอกว่าดูไม่รู้เรื่องหรือฟังฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่ากับที่เราอธิบายไปแล้วก็ถามเขาด้วยแบบเนี้ยครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยทำการแบบสอนแบบ แบบแบบสดแบบนี้นักเรียนก็จะให้การตอบรับแล้วก็ มีความเข้าใจในการเรียนมากขึ้นมากกว่าเดิมแบบเนี้ยครับ
มีปัญหาระบบ อินเทอร์เน็ตหรือว่าการเชื่อมต่อระหว่างของคุณครูเองหรือว่ากับผู้เรียนไหมความพร้อมของผู้เรียนในการใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตมีปัญหาอะไรบ้างคะมีความพร้อมมากแค่ไหน
อ๋อสำหรับ ส่วนใหญ่นักเรียนก็จะมีโทรศัพท์อยู่แล้วอะครับก็จะสามารถเรียนได้แต่ก็จะมีแค่ส่วนน้อยประมาณสัก สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ที่โทรศัพท์อาจจะแบบรุ่นต่ำนิดนึงหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่จะช้าไปนิดนึงแบบเนี้ยครับก็จะทำให้ มีอุปสรรคนิดหน่อยแต่ส่วนมากนักเรียนก็ เข้าเรียนครบแล้วก็สามารถเรียนได้ครับ
ถ้าหากนักเรียนไม่ไม่ทันในช่วงที่ครูเจ สอนออนไลน์เนี่ยเราสามารถติดต่อสื่อสารหรือว่า ติดตามการเรียนของนักเรียนได้ทางไหนบ้าง
อ๋ออย่างถ้าเกิดว่านักเรียนมาเข้าเรียนไม่ทันแบบเนี้ยครับครูก็จะอัดหน้าจอไว้แล้วครูก็จะเอาไปลงในกลุ่มอีกทีหนึ่งแบบเนี้ยครับนักเรียนก็จะสามารถมาดูย้อนหลังได้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามก็ถามได้ทั้งในมีทั้งกลุ่ม
มี
Facebook ครับกลุ่ม ไลน์ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
มีหลายกลุ่ม
ขอบคุณมากเดี๋ยวก็ขอให้ครูเจ
ครับ
นำปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการสอนในแต่ละชั่วโมงเนี่ย ไปแก้ไขในชั่วโมงหน้าต่อไปเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ นักเรียนเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ ซึ่งจะเจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
การสอนออนไลน์ของครูเล็กเนี่ยครูเล็กใช้ โปรแกรมอะไรสอนคะ
อ๋อ ใช้ Google Meet ค่ะ ในการสอนออนไลน์ แล้วก็สั่งงานให้นักเรียนทำใน Google Classroom ค่ะ ก็จะมีใบงานให้ในแต่ละคาบ ทุกครั้งที่สอนเสร็จค่ะ
แล้วนักเรียนสามารถที่จะเข้ากลุ่มเพื่อที่จะมาเรียนออนไลน์กับครูเล็กได้ครบทุกคนไหมคะ
ครบทุกคนค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนจะมีสมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วนะคะ หรือว่านักเรียนคนไหนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถเรียนคู่ไปเรียนกับเพื่อนที่อยู่บ้านใกล้ๆกันได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการติดต่อสื่อสารระหว่างการสอนออนไลน์นี่มีปัญหาเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตบ้างไหมระหว่างครูกับนักเรียนเนี่ยค่ะ
ไม่มีค่ะ ตอนนี้คือยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ค่อนข้างจะอยู่ในในในเมืองที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะคะ แล้วก็ส่วนการติดต่อสื่อสารนอกจากใน Google Classroom แล้วเราก็ยังมี ไลน์กลุ่มของนักเรียน แล้วก็ทางเพจ Facebook ที่เอาไว้ติดต่อสื่อสารกับนักเรียนอีกสองช่องทางค่ะ
ค่ะ ก็คือสรุปว่านักเรียนมีอุปกรณ์แล้วก็สามารถเข้ามาเรียนออนไลน์ได้กับครูเล็กได้ครบทุกชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ได้ค่ะ
ครูเล็กก็สามารถที่จะติดตามงานหรือว่านักเรียนคนไหนไม่ทันก็สามารถจะติดต่อกับคุณครูได้ทางกลุ่ม ไลน์ แล้วก็กลุ่ม Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือการทดลองสอนของเราตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันที่สอง แล้วก็มาถึงวันนี้เป็นวันที่สามแล้ว
ค่ะ
คุณครูไม่พบปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่พบปัญหาอะไรค่ะ ราบรื่นดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าหากว่าพบปัญหาอะไรก็ขอให้คุณครูนำนำมาแก้ไขหรือไม่ก็แจ้งทางฝ่าย ไอ ซี ที หรือว่าทางผู้บริหารได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ธรรมชาติ
มันอาจจะติดขัดได้อะไรเงี้ยค่ะ
การส่งใบงานหรือว่าแบบฝึกหัดของเด็กๆนี่ด้วยวิธีใดคะ
อ่าถ้าถ้าเกิดเป็นการส่งใบงานเนี่ยจะมีอยู่สองสองวิธีค่ะวิธีแรกก็คือถ้าเกิดเด็กไม่สามารถที่จะเข้าไปส่งใน Google Classroom ก็จะให้เด็กถ่ายถ่ายถ่ายรูปงานชิ้นงานที่เด็กได้ทำอะค่ะส่งมาทางไลน์และจัดทำเป็นอ่าเป็นไฟล์ข้อมูลเกี่ยวกับการส่งงานของเด็กในแต่ละคนแต่ถ้าเกิดเด็กคนไหนที่สามารถสมัคร Gmail แล้วก็เข้าไปใน Google Classroom ได้เด็กก็จะไปส่งใน Google Classroom อันส่วนถ้าเด็กคนไหนที่ได้ส่งใน Google Classroom เนี่ยคือมันจะง่ายตรงหนึ่งชิ้นงานไม่หาย
ค่ะ
สองเวลาที่ครูตรวจงานเนี่ยเด็กก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าอ่างานงานชิ้นเนี้ยผ่านไม่ผ่านหรือว่าได้คะแนนเท่าไหร่เงี้ยค่ะเด็กๆก็จะแต่ส่วนมากเด็กๆก็จะมีความรู้ถ้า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 เป็นเด็กป .หก เนี่ยเด็กจะสามารถที่จะเข้า Google Classroom ได้เป็นส่วนมากแต่ถ้าเป็นเด็กป .ห้า นี่ก็ครึ่งหนึ่งเงี้ยค่ะ
ขอบคุณคุณครูเปรมมากเลยนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ เชิญดูแลนักเรียนต่อไปเลยนักเรียนตามแล้วค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ